いらっしゃいませ
こんにちは อีกหนึ่งร้าน big size นะคะที่ Pam จะพาคุณผู้ชมมาชิมค่ะ นั่นก็คือร้าน Gold Curry Bangkok นะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านขายข้าวแกงกะหรี่ค่ะ พี่คะร้านนี้มีอะไรบ้างคะเมนู
ค่ะเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดและที่ขึ้นชื่อของร้านเลยนะคะ คือข้าวราดแกงกะหรี่หน้าหมูชุบแป้งทอดค่ะ
เราไซส์ล่ะคะ เรามีไซส์แบบไหนบ้าง
ไซส์เรามีให้เลือกหลายไซส์ค่ะ ตั้งแต่ไซส์ S S S M
ค่ะ
L L L
งั้นเอาเป็นว่า Pam ขอลองไซส์ธรรมดาก่อนละกันนะคะ
โอเคได้ค่ะ
ขอที่หนึ่งนะคะ
แค่ก้าวเท้าเข้าไปในร้านก็ได้กลิ่นหอมเครื่องเทศแท้จากญี่ปุ่นโชยมาเลยครับ ที่นี่นะครับจะเป็นข้าวแกงกะหรี่สไตล์ของเมืองคานาซาวะจากประเทศญี่ปุ่นครับ เอกลักษณ์ก็ต่างกันออกไปนะครับ นั่นก็คือเสิร์ฟมาในภาชนะเงินเท่านั้นครับ ภายในจานประกอบด้วยกะหล่ำปลีหั่นฝอย น้ำแกงกะหรี่ที่เหนียวข้น เนื้อหมูทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน และนอกจากหมูแล้วนะครับ ทางร้านเราก็ยังมีให้เลือกทานนะครับ ทั้งเนื้อไก่เนื้อวัว ตามใจชอบเลยครับ เรียกได้ว่าที่นี่อร่อยตามต้นตำรับของญี่ปุ่นแท้เลยละครับ
แข้งคาสึคาเร SS ไซส์เดย์
ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เป็นขนาดธรรมดานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะที่เราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ Pam พาคุณผู้ชมไปพบกับคนนึงค่ะ เขาเป็นหุ้นส่วนของร้านนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหุ้นส่วนของร้านนี้ค่ะ คุณท็อปปี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านนี้เนี่ยมีสาขาที่ญี่ปุ่น แล้วนึกยังไงถึงมาเปิดที่เมืองไทยคะ
ผมอยู่ญี่ปุ่นเด็กกินแกงกะหรี่นี่
กินแกงกะหรี่ที่นี่อ่าฮะ
ใช่ใช่แกงกะหรี่หวานโกคารี่สาขาญี่ปุ่นตัว
อ๋อ
คนไทยชอบใช่ไหมอะไรอยากเปิดร้านเมืองไทยนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้ทำเดินเข้ามาค่ะ Pam เห็นป้ายเบิ่มเลย กินกี่กิโลจะได้รางวัลอะไรบ้าง
2กิโลมีกินได้แล้วฟรี4กิโลกินได้แล้วแกงกะหรี่30จาน6กิโลมีได้30นาที10,000บาท
ถ้า8กิโล
45นาทีได้20,000บาท
โอ้45ที20,000
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะได้เยอะมากค่ะ
10กิโลใหญ่ๆ10 กิโลว่า1ชั่วโมงได้แล้วว่า40,000บาท
ค่ะ 10 กิโล ได้ 40,000 บาทคนไทยเคยทำได้เยอะสุดกี่กิโลคะ
40,000บาทกิโลกินได้ ได้ว่าตอนนี้2กิโลใช่2 กิโลอ่ะ
อ๋อยังเพิ่งเริ่มต้น 2 กิโลเท่านั้น ทีนี้ค่ะ อยากเห็นไซส์ 2 กิโลแล้วค่ะ
โอเคครับได้ครับ
ค่ะ
2กิโลお願いします。
โอ้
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 ใหญ่มาก มีคนไทยทำได้คือกินหมดเลยเกลี้ยงเลยเหรอคะ
ได้กับได้เป็ดกบ
8 คนทำได้ผู้ชายหมดเลยปะคะ
ผู้ใจหมดเลย
อ๋อผู้ชายหมดเลยเขาก็คงกินไหวแหละถ้าให้เป็นแพมคนเดียวไม่ไหวแน่นอนค่ะ
ครับ
ตอนนี้เห็นหน้าตาแล้วอยากจะชิมแล้วขอลองชิมเลยได้ไหมคะ
ได้
ขอกระซิบบอกเลยนะครับว่าร้านนี้นะครับเขาใจดีสำหรับคนทานจุครับ ถ้าคุณผู้ชมสามารถทานข้าวแกงกะหรี่น้ำหนัก 2 กิโล ภายในเวลา 15 นาทีได้ ก็กินฟรีไปเลยครับ
ยกมือยอมแพ้ค่ะ
โอ้
ไม่ไหวอะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณท็อปปี้มากค่ะอุไม่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี ไม่